สวัสดีครับผม chap honda นะครับในคลิปนี้เดี๋ยวพามาดูชุดแต่งของ Honda City ที่เป็นรุ่น สี่ ประตูนะครับซึ่งชุดแต่งทรงนี้เนี่ยก็คือทรง Sport RS นะครับเป็นแบบท่อคู่นั่นเองก็เหมาะกับคนที่ชอบความเท่ๆนะออกแนวเป็นรถแต่งหน่อยนะครับเดี๋ยวพามาดูว่าเป็นยังไง สำหรับตัวสเกิร์ตหน้าเนี่ยก็จะเป็นชิ้นใหญ่แปะไปที่กันชนหน้าทั้งชิ้นแบบนี้เลยนะครับซึ่งตัวของสีสเกิร์ตเนี่ย จะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับด้านบนจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็ด้านล่างจะเป็นสีดำด้าน ตัวสเกิร์ตข้างก็เหมือนกันอ่าถ้าสังเกตดูเนี่ยด้านบนมันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะ คือรถสีไหนก็สเกิร์ตด้านบนจะเป็นสีนั้น ส่วนด้านล่างจะเป็นดำด้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลวดลายดีไซน์ของตัวด้านข้างของสเกิร์ตนะครับ จะเป็นแบบนี้ ส่วนตัวสปอยเลอร์เนี่ยจริงๆมันเลือกได้สามแบบเลยนะครับ แต่ว่าคันนี้ที่ติดเนี่ยมันจะเป็นทรง แบบแนบสีดำแบบนี้นะครับ เหมือนกับตัวรุ่น RS อ่าหรือว่าจะเลือกเป็นแบบที่เป็นยกสูงมีไฟเบรกก็ได้นะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้ ส่วนจุดเด่นเลยก็คือเป็นสเกิร์ตหลังนะครับ เป็นท่อคู่แบบนี้ฝั่งละท่อ ก็จะเป็นชิ้นใหญ่แปะไปที่กันชนหลังเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นท่อหลอกนะครับ ท่อจริงก็จะอยู่ด้านใน ก็สำหรับตอนนี้ใครที่ออกรถ City เนี่ยก็มีติดตั้งชุดแต่งให้ฟรีเลยแบบนี้นะครับ ส่วนใครอยากดูรีวิวเพิ่มเติมก็เข้าไปดูได้ที่ช่อง YouTube chap honda นะครับ ฝากกด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกัน วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ